ถิ่นผู้กล้าพญาผานอง ท่องอุทยานภูคา ผ้าทอไทยลื้อ เลื่องลือเครื่องเงิน เมืองปัวหรืออำเภอปัวเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดน่าน ตั้งอยู่ระหว่างเทือกเขาที่สลับซับซ้อนกัน อยู่ห่างจากตัวเมืองน่านประมาณ60 กิโลเมตร ที่สำคัญอำเภอปัวเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดน่านมีอายุกว่า700 ปี ในอดีตนั้นมีชื่อเรียกว่าเมืองวรนครครับซึ่งมีความหมายว่าเมืองดี ดังนั้นอำเภอปัวจึงมีแต่สิ่งดีๆที่รอคอยให้ทุกท่านได้มาสัมผัสมากมายไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรม วิถีชีวิตที่บ่งบอกถึงความเป็นเมืองปัว หรือแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณสถานโบราณวัตถุที่ทรงคุณค่า และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ยังคงความสมบูรณ์ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของอำเภอปัว แต่ก่อนที่จะไปสัมผัสกับสิ่งดีๆเหล่านี้อันดับแรกต้องไปกราบสักการะพญาผานองวีรบุรุษผู้กล้าผู้กอบกู้เอกราชจากพญางำเมืองเจ้าผู้ครองเมืองพะเยากันก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปกราบสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองปัวเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตโดยเริ่มจากวัดพระธาตุเบงสกัดก่อนเลย วัดพระธาตุเบงสกัดเป็นวัดที่เก่าแก่มาก สร้างขึ้นในสมัยพญาภูคา ราวพุทธศตวรรษที่ 18 เคยเป็นศูนย์กลางของชุมชนเมืองวรนครในอดีต วัดพระธาตุเบงสกัดมีโบราณสถานที่สำคัญก็คือ องค์พระธาตุเบงสกัดที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ มีอายุมากกว่า 700 ปี เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองปัวมาช้านาน สำหรับพระวิหารวัดพระธาตุเบงสกัดหลังนี้มีลักษณะอันโดดเด่น ด้วยสถาปัตยกรรมทรงตะคุ่มแบบพื้นบ้านไทยลื้อ หรือภาษาท้องถิ่นเรียกกันนะครับว่าทรงเตี้ยแจ้ และมีซุ้มประตูทางเข้าพระวิหารที่เป็นศิลปะของล้านช้างอันเก่าแก่และสวยงามมาก จนได้รับการประกาศให้เป็นโบราณสถานที่สำคัญของชาติในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2487 นอกจากนี้ยังมีวัดร้องแง่ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่และสวยงามด้วยสถาปัตยกรรมไทยลื้อดั้งเดิมที่ผสมผสานกับศิลปะของช่างพื้นเมืองสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว สันนิษฐานกันนะครับว่าสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2310 เมื่อมองจากหลังคาที่ลดหลั่นกันลงมาสองชั้นก็จะพบเห็นคันทวยสวยงามแปลกตา เป็นไม้แกะสลักรูปตัวละครเรื่องรามเกียรติ์ครับ และแต่งแต้มด้วยสีสันที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยลื้อ ภายในพระวิหารยังมีโบราณวัตถุที่สร้างสรรค์ด้วยศรัทธาอันแรงกล้าของบรรพบุรุษและสืบทอดมาเป็นมรดกอันล้ำค่าให้กับลูกหลานนะครับ สิ่งนั้นก็คือปราสาทธรรมาสเผย เป็นธรรมาสแปดเหลี่ยมที่ไม่มียอดปราสาท ฐานเป็นปูน มีลวดลายที่สวยงามครับ ช่วงบนจะเป็นไม้ ลงชาติและปิดทองคำเปลว ลวดลายเทวดาทั้ง7ด้าน สันนิษฐานกันนะครับว่าสร้างขึ้นพร้อมกับพระวิหาร ปัจจุบันธรรมาสเผยมีอยู่ที่นี่ที่เดียวในจังหวัดน่าน จากนั้นก็ไปต่อกันที่วัดปราง เพื่อสักการะพระธาตุบุญนาคที่โดดเด่นด้วยรูปทรงลังการะฆังคว่ำซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของคนในตำบลปัว สันนิษฐานกันนะครับว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2230 และสิ่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนที่วัดแห่งนี้ก็คือ ต้องไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของต้นไม้ที่ชื่อดิกเดียม เมื่อเราสัมผัสบริเวณลำต้นเบาๆ ก็จะพบว่าใบของต้นดิกเดี่ยมจะสั่นไหวทุกครั้งครับ และที่สำคัญที่สุดต้นไม้ชนิดนี้มีเพียงต้นเดียวในประเทศไทย และสุดยอดวัดไทยลื้อที่ทุกท่านไม่ควรพลาดนั่นก็คือ วัดต้นแหลงที่เป็นวัดเก่าวัดแก่ที่สวยงามที่สุดอีกวัดหนึ่ง ด้วยสถาปัตยกรรมของชาวไทยลื้อแบบดั้งเดิม สันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2127 ลักษณะเด่นของพระวิหารก็คือ หลังคาเป็นไม้ทรงตะคุ่มลาดเอียง มุงด้วยไม้แป้นเกร็ดลดหลั่นกันลงมา3ชั้นครับ ตามแบบฉบับไทยลื้อยุคดั้งเดิม มีนาคสามเศียรบนหลังคาคล้ายๆกับนาคในประเทศลาว ซึ่งนอกจากนี้หน้าบันพระวิหารยังประดับด้วยไม้ลักษณะเป็นรัศมีแฉก ลวดลายสีสันสวยงามน่าดู แปลกตากว่าวิหารทั่วไปนะครับ ภายในพระวิหารนั้นอบอวลไปด้วยกลิ่นอายแบบไทยลื้อไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหรือการตกแต่งลวดลายต่างๆตามแบบศิลปะของไทยลื้อ และก่อนที่จะออกจากวัดต้นแหลงก็อย่าลืมชมความงามของสิงห์สองตัวที่อยู่หน้าพระวิหารกันนะครับ ด้วยลักษณะท่าทาง สีสัน ลวดลายที่ไม่ธรรมดาทำให้ผู้ที่จ้องมองต้องอมยิ้ม และชื่นชมในความน่ารักของสิงห์ทั้งสองตัวนี้